จะทำยังไง
ไม่รู้ว่าหม่อมฉันขอตามเสด็จพี่ไปด้วย เอาลูกไปด้วย
เอาไปด้วย
เอาไปด้วย
อ่ะจะไปก็ไปแต่ว่าบัดนี้ที่พึ่งอื่นของเราไม่มี จะพึ่งต่อต่อก็หักจะพึ่งหลักหลักก็โค่นจะพึ่งประชาชนเขาก็ไม่ใยดี เห็นมีแต่บุญทานการกุศลเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งพิงอิงอาศัยของเราได้ เรียกว่าทำบุญกันเสียก่อนสัตตสดกมหาทาน แต่เนื่องจากบรรยากาศมันเศร้า วันนี้เราจะต้องจากบ้านจากเมือง เรามานึกถึงวันที่เคยชื่นคืนที่เคยสุข
โอ้
ตอนที่เราจีบกันใหม่ๆเออมาลากันแบบเก่าๆสัก
แม่ดีจัง
นิดเถอะ
นึกถึงความหลังเนาะ
เออนึกถึงความหลัง
ได้
ว่าแลเวสสันดรรามัตสี ถวายพระเดชพระคุณด้วย
อ๋อครับผม
พระเดชพระคุณ